วันนี้เราจะพามาดูบ้านน็อกดาวน์สวยๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่บนโคกหนองนานะครับ สวยมากเลยบ้านหลังนี้ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของเขานี่ครับ คนนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฟ้านะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ฟ้าศิวพรสุเอี่ยมค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ตำบลท่าสว่าง
ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง
อำเภอ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ บ้านน็อกดาวน์หลังนี้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
มองผ่านมองมาจากทางถนนก็เห็นแวบๆดูดูดูแต่
เห็นแต่ไกลเลยค่ะ
เห็นแต่ไกลแล้วก็สวยก็เลยสนใจเข้าแวะเข้ามาดูครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ หลังนี้คือสั่งมาจากที่ไหนนะครับ
เอ่อ อำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋ออำเภอธวัชบุรี
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเขามาส่งให้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เข้ามาส่งให้เลยค่ะ มีหลายราคาค่ะ แสนกว่าสองแสนสามแสนตัวนี้สองแสนเจ็ดค่ะ
ต ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ สองแสนเจ็ด
ค่ะ
มีชื่อเรียกไหมครับ
เอ่อ ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีเนาะ
<laughs>
ว่าเป็นแบบอะไรแต่ว่าแต่ว่ามีหนึ่งห้องนอน
ค่ะ หนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำ
แล้วหนึ่งห้องครัวเล็กๆค่ะค่ะ
มีห้องครัวด้วย ครับแล้วก็มีตรงระเบียงด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ค่ะศาลา ศาลาเชื่อมเราจะเอาศาลาหรือไม่เอาศาลาก็แล้วแต่เราค่ะ
ระเบียงด้านหน้า
ราคาก็แตกต่างกันไป
อ๋อนี่รวมศาลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้รวมศาลาแล้วค่ะ
มีศาลานั่งเล่นตรงนี้อย่างสวย ร่มรื่นลงตัว
ค่ะ
เดี๋ยวดูรอบๆบ้านนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเทพื้นไว้รอเขาใช่ไหมครับ
เทพื้นไว้รอค่ะ
อ๋อมาถึงเขาก็ตั้งให้เลย
ค่ะ
ครับ อันนี้รอบๆบ้าน
ค่ะ
ตรงนี้หน้าต่างห้องครัวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตรงบ่อเกลอะนี่ทำเอง อันนี้ติดแอร์เรียบร้อย
กว้างอยู่หกคูณแปดค่ะ
หกคูณแปด
ค่ะ
หน้ากว้างหกเมตรยาวไปแปดเมตร
แปดเมตรค่ะ
เสากี่ต้นนะครับเนี่ย
เสาไม่แน่ใจอะค่ะ ยังไม่เคยนับเสาเหมือนกัน เพิ่งมีคนแรกที่ถามเสานะ
<laughs> นี่นะครับข้างล่างนี่ก็จะยกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ
ครับ
กับ
ตัวนี้ก็ใช้ยึด
ศาลาอีกสี่
ยึดน็อตแบบนี้นะครับตรงหัวเสา
ค่ะ คือจริงๆเขายึดเพื่อความสบายใจของเราจริงๆเขาบอกว่าไม่ยึดมันก็ไม่มีไม่มีบินไปอะค่ะ
ครับ
ไม่เคยมีกรณีบินไป
<laughs>
น้ำหนักมันมันรับได้มันหนักอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ลมแรงก็ไม่พัดขึ้นหรอก
ครับบันไดนี้ก็สามขั้น
ค่ะ
<coughs> มีที่นั่ง
ศาลาสวยงามอยู่ค่ะ
ก็สวยนะผมว่าหลังเล็กๆอย่างนี้เนาะอยู่คนเดียวสบายเลย
ค่ะสวย ใช่ กระทัดรัด
แล้วข้างล่างก็คือ สูงประมาณสัก
หกสิบเจ็ดสิบเซนค่ะ
หก อ่าประมาณนี้ก็ลมพัดผ่านข้างล่างด้วยมันก็จะทำให้เย็น
ค่ะลมพัดผ่าน ค่ะ
ข้างหลังบ้านนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ที่มีน้ำเต็มเลย ก็ทำให้ลมพัดผ่านมาแล้วก็เย็นสบายเนาะ
ค่ะ
ครับ
เย็นสบาย ทำปลูกต้นไม้ใบหญ้าไปถึงข้างหลังสามไร่ถึงรั้วสุดโน้นนะคะที่ล้อมรั้ว
อ๋อตรงนู้นไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็ใช้โซลาร์เซลล์
เสาปูนนั่นน่ะ ค่ะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมกล้วยแล้วก็หมากค่ะ
อ๋อปลูกหลายอย่างเลย
ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะ
อันนี้บ้านของลูกชายใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้สร้างเองค่ะ
ตัวนี้สร้างเอง
ค่ะ
งบเท่าไหร่ครับหลังนี้
งบรวมทำครัวข้างล่างด้วยก็เกือบเกือบสามแสนอยู่นะคะสองสองเจ็ดสองแปดอยู่ค่ะ
อ๋อนี่ คล้ายๆบ้านสองชั้นเนาะยกสูงแล้วก็มีครัวอยู่ข้างล่างด้วย
ค่ะ
หลังนี้อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ
ค่ะ ยาวไปถึงข้างหลังเลย
อ๋อนี่ที่ยาวไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ยาวไปถึงจนสุดเสาปูนรั้วนั่นแหละค่ะ
อ๋อนี่กำลังปลูกต้นไม้เนาะถ้าต้นไม้พวกนี้โตก็จะร่มรื่นมากเลย
ค่ะ ใช่จะร่มรื่นกว่านี้เยอะค่ะอดใจอีกสักสองปี <laughs> ใช่ใช่คงจะร่มรื่นกว่านี้ค่ะ
ครับ อีกสองปีใช่ไหมครับ เพราะว่า เพราะว่าระบบน้ำก็มีแล้วเนาะ
มีแล้วค่ะ
อันนี้ระบบน้ำมีแล้วเหลือแต่บำรุงดิน
ค่ะ ใช่ ต้องบำรุงดินดินมันเป็นดินเหนียว
ให้มันได้ที่ ครับ
ต้นไม้ก็จะโตยากนิดนึงอยู่อะค่ะ
ครับ
ฝรั่งกิมจูออกลูกแล้ว หวังว่าคงจะได้กิน
อ๋อ ได้กินแน่นอน
<laughs> ค่ะ กล้วยอ่ะได้กินหลายแล้วกล้วย
ครับ ครับอันนี้กล้วยงามอยู่
เนี่ยต้นหมากพอปลูกไปร้อยสองร้อยกว่าต้น แต่ว่าคนตัดหญ้าเพิ่งจะมาเริ่มตัดอีกเมื่อเช้า
อ๋อ สองร้อยกว่าต้น
ค่ะ
อีกสามสี่ปีก็โตหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่มะม่วงก็จะได้กินละ
อือฮึ นั่นแหละมันแดดเปรี้ยง ปีที่แล้วทำนาอยู่นะคะ ปีนี้ฟ้าไม่ได้ทำ เพราะว่ามันน้ำท่วม
อืม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเขาเขาหว่านไม่ได้เลยปีนี้จะต้องจะต้องดำแล้วค่ะปลูกตรงไหนแล้ว
ทำเยอะที่ที่ถ่ายนี่คือตรงนี้ใช่ไหมที่ลง
ค่ะ ใช่ใช่
ที่ลงให้ดูอ่ะ
ใช่
ครับ แต่นี้ก็สวยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ทรงไทยอันนั้นทรงโมเดิร์น
ค่ะ
ต่างกันแต่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
บริเวณเดียวกัน เสียดายถ้ามันดินดีๆร่วนซุยนะโหต้นไม้คงจะงามกว่านี้เยอะพี่วิน
ขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่ พาดูบ้านนะครับ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าอากาศดีๆช่วงปลายปลายปีเดี๋ยวมาถ่ายใหม่
เย็นๆถ่ายใหม่
ครับเดี๋ยวมาจับปลา
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับครับ